นี้ที่ผมเช่ามานะครับนี่ เกือบหมื่นนะครับเกือบหมื่นบาทนะครับเกือบหมื่นบาทนะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าผมเช่าพระเครื่องแบบไหนมาบ้างนะครับที่ไปกำแพงมาเมื่อตอนกลางวันนะครับนี่ดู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 โอ้โห สุดยอดเลยนี่เพียบเลยนะครับนี่เพียบเลยเพียบเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูโอ้โหใส่แบบนี้ไม่หักเลยเนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวนะเคลียร์พื้นที่ก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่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  เดี๋ยวดูชิ้นแรกก่อนชิ้นแรกก่อนนะครับนี่ เป็นชินราชนะครับนี่ แบบนี้หลังแบบนี้อันนี้เป็นพระแก่เนื้อผงนะครับพระแก่เนื้อผงใบลานนะครับนี่แบบนี้หลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับนี่เป็นพระเครื่องของหลวงพ่อกวยปลุกเสก นี่ผมได้มา2องค์นะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ หนึ่ง เดี๋ยวเอานี้ออกก่อนเดี๋ยวหักไม่ได้เลยเดี๋ยวขาดทุนแย่เลยนะถ้าหักนะครับ นี่องค์นี้ อีกหนึ่งองค์นะครับอีกหนึ่งองค์นะครับนี่ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ นี่ได้มา2องค์นะครับ นี่องค์นี้จะตื้นหน่อยองค์นี้จะตื้นหน่อยนะครับแต่ก็น่ารักดีนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับนี่หลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับ ได้มา2องค์ได้มา2องค์นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอันนี้เป็นพระหยกนะครับ นี่ พี่ๆอาจจะรู้ที่กันนะครับรู้ที่ไหมรู้ที่ไหม นี่หลวงพ่อวิริยังนะครับหลวงพ่อวิริยังนะครับนี่ เป็นหยกนะครับเป็นหยกนะนี่เย็นเจี๊ยบเลยนี่จับนี่เย็นเลยนะครับจับนี่เย็นเลยนะไอ้เป็นสังกระจายนะครับพระพิมพ์สังกระจายนี่อันนี้เป็นพระพุทธนะครับ นี่ได้มา2ชิ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญ หลวงปู่สุขนะครับเหรียญหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับปากคลองมะขามเฒ่านะครับเหรียญนี้เนี่ย ผมยังไม่เคยบอกพี่ๆนะครับว่าวิธีการดูยังไงนะครับเบื้องต้นแล้วกันเอาเบื้องต้นแล้วกันนะครับนี่เหรียญนี้จัดสร้างปี 2519 นะครับเหรียญนี้มีเก๊เยอะมากนะครับเก๊เยอะมากนะพี่ๆหลายท่านไม่รู้นะว่าเก๊แท้ดูยังไงนะครับผมเอามาบอกเบื้องต้นแล้วกันนะครับนี่ดูขอบตัดเดี๋ยวผมจะไม่ลงกล้องนะคลิปนี้เพราะว่าพระมันเยอะนี่พระมันเยอะเดี๋ยวก็ไล่ไปไวๆนะครับ <coughs> เดี๋ยวเวลาไม่พอนะครับนี่ดูขอบข้างตัดหักๆแบบนี้ตัดหักๆแบบนี้นะครับตัดหักๆแบบนี้นี่ แบบนี้เลยแบบนี้เลยนี่ตัดหักแบบนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยมีความคมชัดตัวพื้นที่มีตัวเลขพศเนี่ยจะเป็นผดแบบนี้นะครับจะเป็นผดแบบนี้ด้านหลัง เรียบตึง ด้านหลังเรียบตึงนะครับนี่มีคลิปปิ้นนิดๆหน่อยๆก็ เป็นเรื่องธรรมดาของพระปั๊มนะครับนี่ โทษทีครับนี่ พอพลิกมาด้านหน้าแบบนี้เนี่ยจุดที่ผมให้สังเกตนะครับนี่ตรงนี้ตรงขาสิงเนี่ยถ้าตัดตรงนี้หายไปเนี่ยที่เป็นรูปขาสิงเลยเนี่ย แบบนี้เขาไปเล่นกันนะครับที่ตัดออกไปเนี่ยที่เป็นแบบขาสิงเลยอะตัดปุ๊บแล้วเป็นรูปร่างแบบ เหมือนขาสิงแบบนี้นะ ขาสิงแบบเนี้ย เขาไม่เล่นกันนะครับเขาจะเล่นตัวตัดนี้นะครับนี่ตัดตรงนี้เลยนะครับถ้าตัดเว้าตามขาสิงแบบนี้ยังไม่นิยมนะครับ คนอื่นอาจจะนิยมแต่ ผมยังไม่ได้เล่นนะครับนี่แบบนี้นะครับอ่ะ แบบนี้ใช้สบายใจหายห่วงแน่นอนนะครับหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับนี่ แม่แดงแป๊ดแดงแป๊ดเลยนี่แดงแป๊ดแป๊ดแดงแป๊ดแป๊ดนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น เหรียญ นี่เนื้อนวะด้วย อันนี้เป็นพระพุทธศรี สัตยมุนีนะครับวัดสุทัศน์ปี 2516 นี่เนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะด้านหลังนี่จะเขียนไว้ชัดเจนนะครับนี่โดยเสด็จพระราชกุศล นะครับสมทบทุนมูลนิธินะครับ นี่อันนี้เนื้อนวะนะสวยแดงเลยสวยแดงเลยนะครับนี่สวยแดงเลย นี่ก็ได้มา1ชิ้นเกจิปลุกเสกแล้วโหไม่ต้องพูดถึงพวกเงินดอนยายหอมปุโตะวัดประดู่เยอะแยะนะครับเยอะแยะมากมายนะครับนี่เป็นพระเครื่องพิธีใหญ่วัดนี้เนี่ยจะปลุกเสกพระเครื่องแต่ละครั้งหนึ่งเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงนะครับพิธีใหญ่แน่นอนนะครับนี่ เดี๋ยวหาพื้นที่ลงก่อนหาพื้นที่ลงก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะ ต่อมานะครับก็จะเป็นแหวน นี่หลวงพ่ออิ่มนะครับหลวงพ่ออิ่มหัวเขานี่ รอยแต่งตะไบชัดเจนนะครับรอยแต่งตะไบชัดเจนนี่ผมก็ได้เช่ามา1ชิ้นนะครับแบบนี้เนี่ย อันนี้ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับดูง่ายแบบนี้ดูง่ายดีนะครับ แบบนี้เป็นพระเครื่องสากลของหลวงพ่อนะครับนี่แบบนี้เลย นี่ เป็นแหวนหล่อนะครับนี่ก็จะมีแต่งตะไบ แบบนี้นะครับนี่ได้มา1ชิ้นนะครับเป็นน่าใช้มากนี่เมตตาค้าขายสุดยอดนะครับเมตตาค้าขายสุดยอดครับต่อมาก็จะเป็น25ศตวรรษอันนี้สภาพช้ำๆนะครับ นี่พี่เขาแถมมาอันนี้แถมมาพี่เขาแถมมานะครับต่อมาก็จะเป็นนี้ เป็นคล้ายๆเขื่อนใหญ่หลวงปู่ศุขเหมือนกันนะอันนี้เป็น ผมเรียกว่าผมเรียกเป็นพระชัยแล้วกันนะครับพระชัยเพราะว่าไม่มีกิ่งเนาะไม่มีกิ่งนี่ พระชัยกุวัดเรียบนะครับนี่แบบนี้สวยๆสวยๆก็เล่นกัน 2-3 พันเหมือนกันนะนี่อันนี้ถือว่าสวยแล้วนะเพราะว่าเป็นพระกุนะครับนี่พระกุนะครับนี่น่ารักมากนะครับลองไป search ดูแล้วกันนี่ แบบนี้น่าใช้มากนะครับเป็นพระกุที่ หลายคนอาจจะหลงลืมนะครับนี่ผมก็ได้มา1ชิ้นนะครับก็เอามาแบ่งพี่ๆนะครับนี่ด้านล่างก็จะเป็นเหมือนรอยช่อที่หล่อนะครับนี่ตัดออกไปนะครับขอบข้างเนี่ยก็จะเป็นเบ้าประกบแบบนี้นะครับแล้วก็จะแต่งเทหุ่นเทียนนะครับนี่ แบบนี้ดูง่ายเลยนะครับเป็นพระเครื่องน่าใช้มาก สุดยอดครับนี่ นี่อันนี้ ถูกใจหลายๆคนเหมือนกันนะครับนี่อันนี้เป็นพระเนื้อผงน้ำมันนะครับฐาน3ชั้นนะครับ หลังเรียบหลวงพ่อกวยนะครับนี่แบบนี้จัดสร้างราวๆปี 2500 ถึง 2515 นะครับแบบนี้น่าใช้มากนะครับไม่แพงนะครับไม่แพงแบบนี้ก็อาจจะอยู่ 600-700 1,000แล้วแต่นะครับแล้วแต่มือด้วยนะครับนี่แบบนี้น่าใช้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น เหรียญ หลวงพ่อแช่มนะครับนี่ไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์นะครับวัดฉลองนะครับหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับอันนี้จัดสร้างผมจำไม่ได้ว่าปี15หรือเปล่าน่าจะปี15นะครับนี่แบบนี้ เกจิปลูกเสกเพียบเหมือนกันนะครับสายใต้นี่พลิกมาด้านข้างแบบนี้นะครับนี่ก็จะมีรอยตัดเนื้อเกินแบบนี้ รอยตัดมีเนื้อเกินแบบนี้นะครับตรงขอบตรงนี้นะครับนี่ตรงมือท่านเลยนะครับนี่แบบนี้ ขอบตัดก็จะประมาณนี้นะครับนี่พระปี1กว่าก็จะตัดแบบนี้นะครับไม่ใช่24กว่านะอันนี้เป็นปี1กว่านะครับ15หรือ16ผมจำไม่ได้นะครับนี่ ม่วงๆเลยนะครับก็แบบนี้ก็มีราคาเช่าหากันพันบวกลบนะครับนี่พันบวกลบอาจจะได้ 1,300 1,200หรือว่า800 900นี่ซื้อขายได้จริงนะครับเป็นราคาที่ เล่นหากันตามท้องตลาดนะครับอันนี้ก็ได้แบ่งพวกกันมานะครับ1ชิ้น เกจิปลุกเสกก็ จะเป็นอาจารย์นำหลวงพ่อคลิ้งแล้วก็ หลายหลายท่านนะครับหลายหลายท่านนะครับ นี่พระดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับพระดีอีกหนึ่งองค์ก็จะเป็นนี่ คล้ายๆ พระพิมพ์เนี้ยคล้ายๆเจ้าขุนศรีสนนะครับเป็นเหมือนแบบมค1อะไรประมาณนี้นะครับแต่องค์นี้เนี่ย เป็นออกวัดปราสาทนะครับน่าจะถอดพิมพ์มาที่เดียวกันนะครับนี่ แม่ผมเห็นทีแรกนะเห็นด้านหลังปุ๊บผมโอ้โห หลวงปู่ทวดหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะครับนี่เป็น วัดปราสาทบุญยวาสปี06นะครับเป็นพระเครื่องน่าใช้นะครับนี่แบบนี้เลยด้านล่างก็จะมีรอยก้านธูปนะครับที่ทิ่มแบบนี้นะครับทิ่มเนี่ยแล้วก็ดึงออกจากแม่พิมพ์แบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับพี่ๆหลายท่านสงสัยนะครับว่าพระ วัดปราสาทเนี่ย ก้นเนี่ยทำไมถึงมีรูนะครับมีรูนะครับนี่แบบนี้นะครับเวลาเขากดพิมพ์เนี่ย กดพิมพ์ลงไปเขาจะใช้มือกดแล้วก็โรยผงเนี่ยแล้วก็ใช้มือกดแบบนี้นะครับกดแบบนี้ พอเสร็จ เขาก็จะเอาไม้ก้านธูปเนี่ย ทิ่มตูดอย่างนี้นะครับแล้วก็งัดพระขึ้นมาแบบนี้นะครับทำให้นะครับทำให้ ไม่มีรอยจับนะครับไม่มีรอยจับนะครับบางองค์อาจจะมีนะครับทำให้พระเนี่ย คงสภาพแล้วก็รูปทรงเนี่ยที่สวยงามนะครับนี่แบบนี้เลยผมคิดว่าแบบนั้นนะครับนี่ เป็นพระเครื่องที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะ ปี06ประวัติการจัดสร้างชัดเจนอยู่แล้วชัดเจนอยู่แล้วนี่ไม่ต้องอธิบายมากนะครับนี่ด้านหลังก็จะโรยเพชรหน้าทั่งหรือว่า พลอยสำคัญสำคัญนะครับพลอยวิเศษนะครับนี่ สุดยอดมากนะครับแบบนี้มีราคาเช่าหากันหลักพันนะครับ ต่อมา ก็จะเป็น นี่อันนี้ไม่มีหูนะ อันนี้ไม่มีหูนะอันนี้ บัวนิยมนะครับบัวนิยมนี่2 4 6บัว6นะครับนี่จัดสร้างแจกปีนังนะครับปี08นะครับ นี่เขาเรียกว่าไม่ใช่แจกปีนังทะเลซุงนะครับเรียกรุ่นทะเลซุงนะครับนี่ แบบนี้หลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลวงปู่ทวดดีทุกรุ่นนะครับ นี่แบบนี้ นี่มีไว้เขาบอกว่าไม่ตายโหงนะครับนี่ แบบนี้น่ารักมากนะครับน่ารักมาก นี่ ต่อมานะครับ พี่ๆหลายท่านก็รู้นะครับรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับนี่ บางท่านก็จะเล่นบางท่านก็จะไม่เล่นนะครับนี่เป็นสมเด็จ หลังตราแผ่นดินนะครับ นี่เขาบอกว่าหลวงปู่นาคปลุกเสกนะครับผสมมวลสารสมเด็จวัดระฆังนะครับเขาว่าอย่างนั้นนะครับองค์นี้ดูง่ายมากนะครับลึกปึ๊กเลยนะครับแบบนี้เก๊มีแล้วนะตั้งแต่เล่นกันมาเนี่ยมีเก๊แล้วนะมีของเก๊นะครับแต่แบบนี้เนี่ยดูง่ายนะครับแบบนี้ดูง่ายหน้าตาเด้งชัดเลยแป๊บหนึ่ง นี่หน้าตาเด้งชัดเลย เด้งชัดปึ้งๆเลยนี่หลังลึกๆลึกๆแบบนี้นะครับลึกๆแบบนี้นี่ได้มาหนึ่งองค์นะสำหรับพี่ๆที่อยากจะเช่า พระที่ปีลึกๆนะครับอันนี้ปี2497หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ต่อมาก็จะเป็นนี่ องค์นี้นะครับ เป็นพระประจำวันนะครับอันนี้เป็นวันศุกร์นะหลวงพ่อจาดนะครับปี2486ถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่2486นะครับออกวัดสิงห์อะไรสักอย่างนะครับนี่ ถือว่าเป็นพระเครื่องที่น่าใช้มากสวยๆ 3,000 บวกลบแบบนี้สภาพน่ารักน่ารักแบบนี้ก็อาจจะอยู่ราวๆ 2,000 บวกลบ 1,000 บวกลบ 1,000 ปลายนะครับนี่แบบนี้เลย1ชิ้นอันนี้เป็นเนื้อผงนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ สุดยอดมาก ต่อมาก็จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงิน รุ่นนะครับ รุ่น วัดท้ายน้ำปี26นะครับนี่องค์นี้สภาพน่ารักนะสวยเดิมเลยนี่สวยเดิมๆเลยนี่ขี้ คาบ คาบหิ้งยังอยู่เลยนี่ พี่ๆคนไหนที่เช่าไปก็เอาไปทำความสะอาดเอาเองแล้วกันนะครับนี่ แบบนี้นะครับนี่ขอบตัดหยาบๆแบบนี้ขอบตัดหยาบๆแบบนี้ หยาบๆแบบนี้ดูง่ายนะครับดูง่ายนะครับมีทั้งหมด2บล็อกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนี่ดูลูกตาดิกลมบ้องเลย นี่ด้านนี้นะครับวิธีสังเกตบล็อกนะนี่คำว่าน้ำเนี่ยจะมีน้ำตันกับน้ำกลวงนะครับ ค่านิยมก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับนี่ขอให้ดูเป็นพระแท้ไว้ก่อนนะครับนี่ถือว่าเป็นพระเครื่องที่น่าใช้นะครับจัดสร้างปี 2526 นะครับนี่ เขาเรียกว่ารุ่นช้างคู่นะครับช้างคู่นี่หลวงพ่อเงินบางคลานช้างคู่ออกวัดท้ายน้ำนะครับ นี่แบบนี้สวยๆสวยๆม่วงๆปิดเนี่ยอาจจะได้ 2,000 บวกลบนะครับนี่สภาพนี้ก็อาจจะได้ 1,500 1,400 1,300 แล้วแต่นะครับ นี่นะนี่นะนี่นะไม่โฟกัสเลยวันนี้แป๊บหนึ่ง นี่ นี่ผิวไม่เปิดเลยนะครับนี่แต่เก็บไม่ดีนะครับนี่มีคราบ หิ่งๆนะครับติดนี่ออกนะออกนะนี่ <coughs> ต่อมานะครับ นี่ผมได้เช่าพระชัยนะครับพระชัยนี่พี่ๆหลายพี่ๆ FC นะครับที่รู้นะครับว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะแนะนำผมด้วยนะนี่ผมได้มาทั้งหมด30กว่าองค์นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเหมือนกันทั้งหมดนะครับเหมือนกันทั้งหมดนะครับ แป๊บหนึ่ง หากล้องก่อนเจอกล้องไหมเนี่ย เจอแล้วเจอแล้วแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ผมก็นึกว่าไม่ได้เอากล้องมานะครับ นึกว่าไม่ได้เอากล้องมา โอ้โหโทษทีโทษทีนี่ อันนี้เป็นพระชัยนะครับเป็นพระชัย นี่ เป็นเนื้อนวะทั้งหมดนะครับเป็นเนื้อนวะทั้งหมดนะครับนี่สังเกตดูก้นนี่เห็นไหม เห็นไหมนี่ สุดยอดมากเป็นเนื้อนวะทั้งหมดนะครับเป็นเนื้อนวะทั้งหมดแต่พระเนี่ยไม่มีโค้ดเลยทำให้ผมเนี่ย ไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ <coughs> นี่ดูรูปทรงนะพี่ๆดูรูปทรงนะนี่ แบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับด้านก้นนะครับนี่ ตะไบชัดเจนแต่งชัดเจนนี่มีช่อชนวนด้วยเห็นไหมนี่ มีช่อชนวนด้วยนี่ช่อชนวนนะครับช่อชนวนเบลเลอร์เลย นี่อาจจะเป็นช่อชนวนใหญ่อย่างนี้เลยก็ได้นะครับนี่เห็นไหมนี่ นี่เห็นไหมช่อชนวนนะครับช่อชนวน นี่ <coughs> พระชัยเนี่ยผมว่า รุ่นเนี้ยผมว่าน่าจะปี 2520 กว่าหรือ1กว่า1ปลายๆนะครับนี่ถือว่าเป็นพระเครื่องปีลึกเหมือนกันนะเดี๋ยวให้ดูเพิ่มเติมแป๊บหนึ่ง นี่ <coughs> นี่ ถือว่าเป็นพระดีนะครับนี่พี่ๆที่สนใจนะครับผมแบ่งปันเบาๆนะเพราะว่าผมมีเยอะผมเช่ามาหลายชิ้นนะครับวันนี้เช่ามาหลายชิ้นนี่ถือว่าผมว่านะเช่าพระแบบนี้เนี่ย เก็บหรือว่าเอาไว้ใช้บูชาเนี่ยแบบเนี้ยเนื้อนวะเนี่ย โลหะที่เอามาผสมเนี่ยผมว่าต้องพิเศษแน่นอนนะครับนี่รอยแต่งตะไบหุ่นเทียนนะครับนี่พิเศษแน่นอนถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาไม่รอมาเป็นพระชัยพระกิ่งแน่นอนนะครับถือว่าเป็นพระเครื่อง ถ้าเป็นผมนะความคิดผม ผมว่าใช้พระแบบเนี้ย ดีกว่าใช้พระที่จัดสร้างมาแบบใหม่ๆที่เราไม่รู้นะครับถือว่า ผม เอามาแบ่งปันแล้วกันนะครับ นี่ส่วนพี่ๆนะครับอยากได้กี่องค์นะผมแบ่งปัน องค์หนึ่งเนี่ยหลักร้อยนะครับ องค์หนึ่งหลักร้อยพี่ๆจะเอากี่องค์พี่ๆก็บอกแล้วกันนะครับ นี่ผมก็เอามาแบ่งปันนะครับสำหรับพี่ๆที่ อยากจะได้พระเก่าโลหะเก่านะครับ แบบนี้เนี่ยเป็นพิมพ์ทรงเนี่ยของพระชัยวัดสุทัศน์แน่นอนนะครับ แต่ว่าจะจัดสร้างปีไหนรุ่นไหนเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ด้านล่างไม่ใช่โค้ดนะ เป็นรอย ช่อชนวนนะครับ เป็นรอยช่อชนวนนะครับนี่ ก็อยากจะมาแบ่งจริง ๆ นะครับ พระเครื่องแบบนี้นี่น่าใช้นะครับ หรือว่าพี่ๆท่านในเนี่ยจะเหมานะครับ เอาไว้แจก คนที่ เรารักหรือว่าเอาไว้เก็บสะสมนะครับ ก็ยินดีเช่นเดียวกันนะครับ นี่เอาแบบนี้นะครับ ไปแบ่งปันพวกกันหรือว่าเอาให้คนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ก็ดีนะครับ ในวาระต่างๆนะผมว่าแนะนำพระแบบนี้เนี่ย เอาไปใช้ดีนะครับ ยังไงก็ ลองดูแล้วกันนะครับ ผมก็ได้เช่ามาเยอะจำนวนหนึ่งนะ เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่งนะ นี่ทั้งหมด 30 กว่าองค์นะ ผมยังไม่ได้ใส่กล่องใส่ถุงเลยนะครับ พี่ๆที่ <coughs> สนใจก็แจ้งมาแล้วกันนะครับ ว่าจะเอากี่องค์นี่สวยทุกองค์นะครับ นี่ผมขอไม่เลือกแล้วกันนะครับ ขอยกไปเลยนะครับอ่ะ ยังไงคลิปนี้เนี่ย พี่ๆสนใจองค์ไหน <coughs> เดี๋ยวผมแยกเป็น 2 EP นะครับ พี่ๆสนใจองค์ไหนพี่ๆก็ดูให้จบนะครับ แล้วก็ทักมาแล้วกันนะครับ ว่าอยากได้องค์ไหน แต่ถ้าหากไม่ทันจริงๆ ผมอาจจะทยอย ถ่ายแล้วก็โพสต์ให้พี่ๆได้ชมกัน แล้วก็แบ่งปันไปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยนี่ ได้มาแบบนี้นะครับ ก็ลองแคปแล้วก็ส่งมาทาง Messenger ก็ได้นะครับนี่ ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ สนใจองค์ไหนทักมาทาง inbox สำหรับคลิปนี้ไปก่อนขอบคุณมากครับ